สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องโรคต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับ amino acid nucleic acid amino metabolism และ nucleotide metabolism ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
ทุกคนคะ ทุกคนรู้จักคำว่าคอลลาเจนไหมคะ คอลลาเจนคือเส้นใยโปรตีนชนิดหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ไขกาวเกาะยึดส่วนต่างๆในร่างกาย เป็นองค์ประกอบหลักของผิวหนัง รวมถึงเนื้อเยื่อส่วนต่างๆทั่วร่างกาย ซึ่งปกติคอลลาเจนที่ร่างกายได้รับมักมาจากการทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์จากนมเข้าไปย่อยสลายจนแตกตัวและก่อตัวขึ้นมาใหม่กลายเป็นเส้นใยโปรตีนหรือคอลลาเจนนั่นเองค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า ถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือความไม่สมบูรณ์ของคอลลาเจน จะทำให้เกิดโรคขึ้นได้ค่ะ โรคแรกที่เราจะมานำเสนอนะคะ ก็คือโรคสเคอร์วีค่ะ หรือโรคเลือดออกตามไรฟัน เกิดจากการขาดวิตามินซีหรือกรดเอสคาร์บอนิกนำไปสู่ร่างกายที่อ่อนแอ เนื่องจากวิตามินซีจำเป็นสำหรับการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน และเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนั้นมีความจำเป็นสำหรับโครงสร้างและระบบต่างๆในร่างกาย รวมไปถึงโครงสร้างของหลอดเลือด อาการของโรคนี้นะคะ จะรู้สึกอ่อนเพลีย มีอาการเหงือกบวม จนทำให้เลือดออกง่าย บางคนนะคะอาจจะมีอาการเลือดออกตามข้อ ส่งผลให้ดวงตาบวมค่ะ วิธีการรักษานะคะ ให้รับประทานวิตามินซีขนาดวันละ 300 ถึง 1,000 มิลลิกรัม ถ้ารับประทานไม่ได้แพทย์จะฉีดวิตามินซีเข้าทางหลอดเลือดดำ จนกว่าอาการจะกลับมาเป็นปกติ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วอาการจะดีขึ้นภายใน 1 สัปดาห์ และยังมีอีกหนึ่งโรคนะคะ ที่เราจะมานำเสนอก็คือโรค Ehlers-Danlos Syndrome หรือโรคมนุษย์ไร้เอ็นค่ะ โรคนี้นะคะสาเหตุหลักเลยมาจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม โดยพ่อแม่ที่เป็นโรค EDS มักมีความเสี่ยงที่บุตรจะเป็นโรคนี้ด้วยประมาณ 50% นอกจากนี้อาจจะเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนบางชนิดทำให้การสร้างคอลลาเจนที่มีหน้าที่เสริมสร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของกระดูกและผิวหนัง และอวัยวะต่างๆ เกิดความผิดปกติได้ ส่งผลให้อวัยวะดังกล่าวอ่อนแอ และอาจจะทำให้เกิดโรค EDS ตามมาได้ค่ะ อาการของโรคนี้นะคะก็คือ ผิวหนังยืดได้มากกว่าปกติ ผิวหนังฟกช้ำได้ง่าย เส้นเลือดเปราะ ข้อต่อร่างกายสามารถหักงอได้มากกว่าปกติ ในกรณีของผู้ที่เป็นโรคนี้นะคะ ที่มีอาการหนักๆเลย ก็คืออาจจะทำให้เส้นเลือดแตกได้จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ แม้จะยังไม่มีวิธีรักษาโรคนี้ให้หายขาดได้ แต่ผู้ป่วยสามารถเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ เพื่อดูแลและบรรเทาอาการได้ค่ะ
ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมลูกถึงหน้าตาเหมือนพ่อกับแม่ หลายคนนะคะอาจจะบอกว่าเป็นเพราะพันธุกรรม ซึ่งนั่นเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ พันธุกรรมนั้นมีที่มาจากกรดนิวคลีอิก โดยเราจะรู้จักกรดนิวคลีอิกได้ทั่วไปนะคะ ในชื่อของ DNA หรือ RNA สารพันธุกรรมเหล่านี้ไม่เพียงส่งผลต่อรูปร่างหน้าตา แต่ส่งผลต่อภาวะสุขภาพของคนเราได้อีกด้วยค่ะ กรดนิวคลีอิกนั้นมีหน้าที่บันทึกลักษณะทางพันธุกรรมของคนแต่ละคน ซึ่งพันธุกรรมของมนุษย์จะถูกจดบันทึกในรูปแบบของ DNA เป็นหลัก หากบรรพบุรุษเป็นโรคทางพันธุกรรม ก็จะสามารถส่งต่อลักษณะพันธุกรรมจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปเรื่อยๆ โดยในทางการแพทย์จะเรียกความผิดเพี้ยนของพันธุกรรมว่าการกลายพันธุ์หรือ mutation แต่คนทั่วไปอาจเรียกการสืบทอดลักษณะนี้ว่ากรรมพันธุ์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างของโรคทางพันธุกรรมที่พบทั่วไปนะคะ เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคอัลไซเมอร์ และโรคมะเร็ง ซึ่งโรคเหล่านี้มักไม่เกิดขึ้นทันทีตั้งแต่ในครรภ์หรือหลังคลอด แต่ DNA จะมีลักษณะหรือข้อมูลบางอย่างที่เอื้อให้โรคเหล่านี้เกิดขึ้นในภายหลัง และในบางครั้งการกลายพันธุ์ของพันธุกรรมอาจเกิดจากปัจจัยภายนอกได้เช่นกัน โดยอาจผ่านการสัมผัสกับมลพิษ แสงแดด ความเครียด สารเคมี หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีอื่นๆ เพราะปัจจัยเหล่านี้เร่งให้เกิดสารอนุมูลอิสระที่ทำให้เซลล์และ DNA ภายในเซลล์เสียหาย และหากใครนะคะที่มีพันธุกรรมที่กลายพันธุ์ผ่านทางสายเลือดอยู่แล้ว การสัมผัสกับลักษณะปัจจัยแบบนี้ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคได้มากขึ้นค่ะ แม้ว่าการกลายพันธุ์ของพันธุกรรมที่ส่งต่อทางสายเลือดจะไม่มีวิธีแก้ไข แต่การรักษาสุขภาพอาจช่วยให้เซลล์แข็งแรงและทำงานได้ปกติ ลดความเสี่ยงของการกลายพันธุ์ที่นำไปสู่โรคทางพันธุกรรมได้ ซึ่งทำได้โดยหลีกเลี่ยงปัจจัยภายนอกที่กระตุ้นให้เกิดสารอนุมูลอิสระ และทำให้เซลล์เสียหายจนอาจนำไปสู่การกลายพันธุ์ของ DNA เช่น หลีกเลี่ยงการเผชิญกับแสงแดด โดยเฉพาะที่แดดแรงจัด หากต้องโดนแดดควรสวมเสื้อผ้าที่ปกปิดผิวหนัง หรือทาครีมกันแดด งดสูบบุหรี่และไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายเป็นประจำและพักผ่อนอย่างเพียงพอ เลือกรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยเฉพาะผักผลไม้ที่มีวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ค่ะ
ดีซ่านหรือ jaundice อาการของดีซ่าน ดวงตาและผิวหนังมีสีเหลือง อุจจาระอาจมีสีซีดลงปัสสาวะมีสีเข้มขึ้น และอาจพบอาการที่เกิดขึ้นร่วมกันได้อีก เช่น อ่อนเพลียหรือเหนื่อยง่าย สาเหตุ โดยปกติเซลล์เม็ดเลือดแดงที่หมดอายุนั้นจะถูกนำไปย่อยสลายฮีม และได้สารประกอบบิลิรูบินออกมา โดยสารนี้มันถูกขับออกไปได้ไม่หมด ทำให้พบความผิดปกติที่สีของผิวหนัง หรือที่สีของของเสียที่ขับออกมา นอกจากนี้ยังสามารถเกิดจากภาวะท่อน้ำดีอุดตันหรือโรคตับได้อีกด้วย การวินิจฉัยสามารถหาได้จากการทำ lab test เพื่อวัดระดับสารยูโรบิลิโนเจน ซึ่งจะพบได้ในคนปกติ กับวัดระดับสารบิลิรูบิน โดยผู้ที่เป็นดีซ่านจากภาวะท่อน้ำดีอุดตันนั้น จะพบสารบิลิรูบิน และผู้ที่เป็นดีซ่านจากโรคตับจะพบสารทั้งสองตัว และยังสามารถใช้วิธีอื่นในการตรวจได้อีก เช่น ตรวจชิ้นเนื้อตับ การรักษามักจะรักษาตามโรคที่เป็นสาเหตุ การป้องกันปัจจุบันยังไม่มีวิธีการป้องกัน แต่สามารถป้องกันที่ที่มาของภาวะดีซ่าน อัลไบนิซึมหรือผิวเผือก อาการของโรคผิวเผือก อาการทางผิวหนังจะมีผิวที่ขาวซีดผิดปกติและไวต่อแสงแดด เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งผิวหนังสูง อาการเกี่ยวกับเส้นผมจะมีสีขนซีดจาง โดยสีจะขึ้นอยู่กับจำนวนเม็ดสีที่ร่างกายผลิตออกมา อาการเกี่ยวกับดวงตา ผู้ป่วยอาจมีตาสีฟ้าอ่อนสีเทาไปจนถึงสีน้ำตาลอ่อน โดยสีตาจะขึ้นอยู่กับจำนวนเม็ดสีที่ผลิตออกมาและชนิดของโรคที่เป็น โดยหากมีเม็ดสีที่มากตาน้อยจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็น สาเหตุเกิดจากการขาดเอนไซม์ไทรอกซิเนสที่จะเปลี่ยนไทโรซินไปเป็นเมลานิน ทำให้ไม่สามารถผลิตเมลานินที่เป็นเม็ดสีออกมาได้ค่ะ การรักษาโรคผิวเผือก ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาด แต่สามารถบรรเทาอาการของโรคได้โดยการปกป้องดูแลผิวหนังและดวงตาจากแสงแดด หรือการเข้ารับการตรวจผิวหนังประจำปีเป็นต้น การป้องกันยังไม่มีวิธีการป้องกัน แต่ผู้ที่มีคนในครอบครัวเป็นโรคผิวเผือก หรือผู้ที่มีสีผมสีตาหรือสีผิวขาวซีดผิดปกติ อาจเข้ารับคำแนะนำทางพันธุศาสตร์จากผู้เชี่ยวชาญได้ค่ะ
Hyperammonemia ภาวะแอมโมเนียในเลือดสูง เป็นความผิดปกติของการเผาผลาญซึ่งมีแอมโมเนียในเลือดมากเกินไป เป็นภาวะอันตรายที่อาจนำไปสู่การบาดเจ็บของสมองและความตาย ซึ่งแอมโมเนียเป็นสารที่มีไนโตรเจน เป็นผลิตภัณฑ์แคตาบอลิซึมของโปรตีน จะถูกแปลงเป็นสารพิษน้อยกว่ายูเรีย ก่อนที่จะมีการขับถ่ายในปัสสาวะโดยไต ซึ่ง hyperammonemia เกิดขึ้นเมื่อร่างกายผลิตแอมโมเนียส่วนเกิน แอมโมเนียนี้จะอยู่ในรูปของแอมโมเนียมไอออน ซึ่งมีความเข้มข้นน้อยกว่าหรือประมาณ 35 ไมโครโมลต่อลิตร การเกิดนี้เกิดจากข้อผิดพลาดแต่กำเนิดของเมตาบอลิซึมของตัวกลาง ซึ่งมีลักษณะเฉพาะโดยกิจกรรมที่ลดลงของเอนไซม์ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรยูเรีย หรือความผิดปกติของเซลล์ที่มีส่วนสำคัญต่อการเผาผลาญของอาหาร ในการรักษาและบำรุงของโรคนี้นะคะ จะมุ่งเน้นไปที่การจำกัดการบริโภคแอมโมเนียและเพิ่มการขับถ่ายค่ะ นิวคลีโอไทด์คือโมโนเมอร์ที่ใช้ในการสังเคราะห์ DNA และ RNA เป็นโครงสร้างพื้นฐานของกรดนิวคลีอิก ซึ่งในเรื่องนี้เรายกตัวอย่างมาทั้งหมด 3 ตัวอย่างได้แก่ Lesch-Nyhan Syndrome 2 โรคเกาต์และ 3 SCID ค่ะ Lesch-Nyhan Syndrome หรือ LNS เป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมที่พบยากเกิดจากภาวะการขาดเอนไซม์ HGPRT ซึ่งการขาดเอนไซม์นี้เกิดจากการ mutation ในยีน HPRT1 บนโครโมโซม X โรค LNS จะพบ 1 ใน 380,000 คน ภาวะการขาดเอนไซม์ HGPRT นี้ทำให้เกิดการสะสมของกรดยูริกในของเหลวในร่างกายทุกอย่าง การรวมกันของการเพิ่มขึ้นของการสังเคราะห์ และการลดลงของการนำพิวรีนไปใช้นำไปสู่ระดับการผลิตของกรดยูริกที่สูงขึ้น ทั้งหมดนี้ก่อให้เกิดระดับกรดยูริกในเลือดและในปัสสาวะสูง เกี่ยวพันกับโรคเกาต์และปัญหากับไตอย่างรุนแรง การรักษาเลชไนแฮนนี้ จะมุ่งเน้นไปที่การดูแลผู้ป่วยเนื่องจากสภาพไม่สามารถรักษาได้ ยาสามารถใช้เพื่อลดการสะสมของกรดยูริก และช่วยจัดการปัญหาพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไข ผู้ป่วยส่วนใหญ่ต้องใช้อุปกรณ์สนับสนุนเช่นเก้าอี้ล้อเลื่อนเมื่อโตขึ้น เนื่องจากสภาพร่างกายนั้นเสื่อมสภาพ ดังนั้นความคาดหวังในการใช้ชีวิตสำหรับผู้ป่วยโรคเลชไนแฮนจึงต่ำกว่าผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
โรคเกาต์เกิดจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงติดต่อกันเป็นเวลานานจนเกิดเป็นผลึกสะสมอยู่ในข้อ ทำให้เกิดอาการอักเสบปวดบวมอย่างรุนแรง ทั้งนี้กรดยูริกเปรียบเสมือนของเสียในร่างกายที่เหลือจากการกำจัดเซลล์ที่หมดอายุลง โดยร่างกายของแต่ละคนจะมีกรดยูริกอยู่ประมาณ80%ส่วนอีก20%มักจะได้รับจากอาหารที่รับประทานเข้าไป ปัจจัยที่กระตุ้นให้ระดับกรดยูริกในเลือดสูงได้แก่ การรับประทานอาหารที่มีกรดยูริกสูง เช่น เนื้อสัตว์ อาหารทะเล และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาการเจ็บป่วยที่มีผลต่อการสร้างเซลล์เพิ่มขึ้น เช่น โรคมะเร็ง การใช้ยาบางชนิดที่ส่งผลให้ไตขับกรดยูริกออกทางปัสสาวะได้น้อยลง โดยผู้ป่วยโรคเกาต์จะมีอาการปวด บวมแดง ร้อนบริเวณข้ออย่างฉับพลัน เช่น ข้อเท้า ข้อเข่า และข้อมือ ซึ่งจะเป็นปัญหาในระยะแรก โรคเกาต์ที่ไม่ได้รับการรักษาหรือดูแลอย่างถูกต้อง อาการอักเสบจะรุนแรงมากขึ้น ทำให้ผู้ป่วยปวดถี่ขึ้น และนานขึ้น จนอาจกลายเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรัง และส่งผลให้เกิดอาการแทรกซ้อนอื่นๆตามมา เช่น โรคไต การป้องกันโรคเกาต์ที่สามารถทำได้คือ พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางตามนัดทุกครั้ง และรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกรดยูริกสูง เช่น เนื้อสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ปีก อาหารทะเลบางชนิด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และเน้นรับประทานโปรตีนจากผลิตภัณฑ์นมที่มีไขมันต่ำ ควบคุมน้ำหนักไม่ให้เกิดภาวะน้ำหนักเกิน ดื่มน้ำให้มากเพื่อขับกรดยูริกออกทางปัสสาวะ และหากมีอาการเฉียบพลันให้พักการใช้ข้อที่อักเสบ และใช้วิธีประคบเย็นช่วยบรรเทาอาการ โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือเรียกสั้นๆว่าโรค SCID เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของภูมิคุ้มกันในร่างกายทุกด้าน ส่งผลให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่เกิดการติดเชื้อในร่างกายและเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว โรคชนิดนี้แบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกคือ มีความผิดปกติของการสร้างแอนติบอดี กลุ่มที่ 2 มีความผิดปกติของเซลล์เม็ดเลือดขาว และกลุ่มที่ 3 มีความผิดปกติทั้งเซลล์และแอนติบอดี ในปัจจุบันการรักษาที่ดีที่สุดของโรค SCID คือการปลูกถ่ายไขกระดูก ซึ่งแม้จะทำกันมานานแล้วในประเทศสหรัฐอเมริกาและในทวีปยุโรป สำหรับในประเทศไทยยังไม่สามารถวินิจฉัยและรักษาได้ทันท่วงที ทั้งนี้เพราะทารกที่เป็นโรคนี้มักจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วจากการติดเชื้อรุนแรง ค่ะ พวกเราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ